สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตื่นมาอันก็มีแต่แดดพี่น้องเอ้ย ดำนาอีกคือเก่าคือเดิม กับบรรยากาศคือมัน กับบรรยากาศแดด แดดเปรี้ยงๆตอนนี้นะ ได้หลายไห้เติบนะ ตอนนี้ก็แดดคักแดดแน่ คนงาน มีอยู่สิบสี่คนบ่ สิบห้า มีกันอยู่สิบห้าคนพี่น้อง และบ่แม่นบ้านเมืองเฮาดอกจัก บ้านเมืองอื่น พอน้องแทนกับอ้ายเพิ่นก็คะเพิ่นก็ไถแม่น้องแทนเฮาก็เอางัวออกแต่คอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอางัวออกแต่คอก ทางพี่ก็มี ป๊าดโพดโพว่าไหนา ไหนานะความยาวพุ
ว่าแล้ว จักกู
ทางนี้พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งเขาเพิ่น เบิ่งเขา น้ำเต็มไหเต็มคันเพราะว่าฝนตกเนาะ ก็ บ่ฮู้ว่าอยู่แถวโน้นผู้มีหรือบ่ แต่บ่อนแม่น้องแทนยืนพุ จนฮอดอันคะนาใหญ่โพดโพว่าไหนา พากันดำนาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็สิได้ลงดำคือกัน หมวกคือบ่ใส่นี่นะ ฮะ บ่ปึก หมวกคือบ่ใส่
โอ้ยหมวกบ่มี
หมวก
นี่ให้ให้ขาด เสื้อก็คือพวกอยู่นี่เลย
ไหน ไอ้นี่ อย่ามาบอกกูนะ อยู่ๆก็นอนก็บอก มายืนมา มานี่ สิแล้วเลยนี่
ปากให้มันเข้าแคมๆมันคันแน่
โย
ให้ลูกกัน
แปลกเนาะบ้านบ้านเพิ่นนี่นะบ่อุ้มก้าพี่น้อง แกะมัดก้าดำ
อ๋อกูก็แม่นน้องอันนี้เนาะ มันหา
เออ เออ
ต้นไอเลิฟ ต้นไอเลิฟ เอ้า
ใส่สองใส่สามก็ได้ ใส่หลายๆย่านกะบ่พอนา
ต้นไอเลิฟ
โพดโพพี่น้องเอ้ยน้องแทนกับอันเอื้อยอันให้เอาน้องอยู่พุ่น เอื้อยเพิ่นหว่านพุยก็มี เพราะว่าคนจักคนนี่สองสี่หกแปด สิบสิบห้าคนอยู่นี่อยู่เทิงโลกานะสามพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าอ้ายเพิ่น อันนี้หน้าอ้าย หน้าแม่น้องแทนยังบ่ทันได้ดำ เพราะว่าแล้วของป้าก่อนเอาของป้าก่อน เพราะว่าของป้าเพิ่นยังหลายกว่าของเฮาหั้นนะ ยังแต่แถวนี้แหละกับผาใหญ่ แล้วก็กับเทิงขึ้นไปหันอีกแล้วก็ เทิงขึ้นไป ก็ของแม่น้องแทนเนาะ ก็ยังบ่หลายของแม่น้องแทนน่ะถ้าอันนั้นก็สิประมาณเช้าหนึ่งหั้นนะ เช้าหนึ่งหรือมื้อหนึ่งอาจสิแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็ น้องแทนกับสาวดูพากันให้เอาอยู่นำกัน พู้นพอน้องแทนก็ให้นา เดี๋ยวสิพูดพากัน ป้าเพิ่นย่างมาเพิ่นย่างขึ้นไปอีก แม่น้องแทนบัดนี้สิไปเอาก้าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้น้องเอิญกับเบาลีกเพิ่นมาพอดีก็เลยให้เพิ่นค้นก้าลงมาให้ ใส่รถไถลงมาให้พูนพูน อาจสิแล้วเนาะอาจสิแล้วนี่ น้องนี่ก็อาจสิแล้ว แม่น้องแทนก็อยากให้แล้วไวๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นได้ไปเที่ยวอาจสิไปเที่ยวมื้อนี้แหละเนาะ ถ้าแม่เพิ่น ไปเที่ยวแล้ว
เฮ้ยตัวมันเลิกกันไทยนี่
ฮะพอน้องแทนลงให้มาย่างน้ำเบิ่งว่าเพียงหัวใดเพียงหัวเข่าเลยหัวเข่าแม่น้องแทนขึ้นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นสิเอารถไถลงเด้ เพิ่นอยากมันเลิกโอ้ ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะตื่นมาค่ำมาก็มีแต่ดำไร่ดำนานะโอ้ยโอ้ย แม่น้องแทนก็สิได้ลงไปดำนำซุมเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิพาซุเพิ่นดำเพราะว่า ปล่อยให้ซุเพิ่นดำแล้วก็มันแบบมัน อันนั้นเนาะ อันผู้ใดสนใจติดต่องานเนาะผู้ใดสนใจก็ แชตมาหาแม่น้องแทนเนาะผู้ใดอัน ถ้าเพิ่นสนใจอันคนงานเนาะไผก็ติดต่อมาหาแม่น้องแทนก็ได้ เนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย สนใจติดต่อมาหาแม่น้องแทน ซุเพิ่นนั่นแกะมัดก้าดำ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเหตุผลหยังเนาะ ก็เลยบ่ได้ถามซุเพิ่น ว่าเหตุผลหยังจั่งบ่ จั่งบ่อุ้มมัดก้าดำเนาะแม่น้องแทนก็บ่รู้ว่าเหตุผลหยัง อ้ายกับพ่อน้องแทนสิทันอยู่บ่เดะ แต่ว่ามันเป็นไร่ใหญ่หั้นนะ ทางพู้นผัดไร่น้อยน้อย อาจสิมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นอาจสิแล้ว สี่โบสี่เบว่าแนวใด
มันกล้าก็จะไปกินไว้เขาจะไปเก็บไปนะ
สู้ตายพี่น้องเอ้ย เอื้อยลดหุ่นลดความอ้วน บ่ทั้งหว่านปุ๋ยทั้งคนกล้า
สบายดีพี่น้องเมื่อยแห้งหลายพี่น้องเอ้ย บ่จักวาดผู้บ่จักคนกล้าผู้เดียว สิให้น้อยแม่น้องแทนซอยแล้วนี่บาดนี้นะ
ได้แม่น้องแทนเบิดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่างัวแม่น้องแทนก็เอาออกแล้วแม่น้องแทนก็สิได้คนกล้าซอยเอื้อยเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลปกติน่ะอยู่พู้อยู่อันบ้านพู้พู้เลี้ยวเบิ่งจนคิมมิมบ้านก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ให้น้องเอิญกับแฟนเพิ่นคนลงมาให้เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้แล้วก็เลยอัน อันน่ะ ของแท้เป็นคนไทย อ้ายเพิ่นเป็นคนคาดสั่นแล้วบ่ทันกันเพราะว่ามันมันอยู่ลุ่มมันมีแต่ไร่ใหญ่หั้นนะไร่ใหญ่แล้วบัดนี้แหละคนผัดคนดำผัดสิบกว่าปะสิบปลายเนาะคนไทยคนขาดผัดแค่สองคน ก็เลยบัดนี้ก็สิลงพากันลงไร่ใหญ่ กินไร่ใหญ่แล้วบัดนี้ กินไร่ใหญ่ก็หนึ่งพอสมควรอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าไร่ใหญ่นี่ประมาณสามสี่ร้อยกะจักพอหรือบ่พออันนี้แม่แทนก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แม่แทนก็ บ่เว้าหยังหลายพี่น้องเอ้ย หยุดอัน พากันคนกล้าสิพากันคนกล้าเมื่อวานนี้ย่างพากันย่างแล้วบอกพ่อน้องแทนพอดีอันพอดีแฟนน้องเอิญมา แฟนน้องเอิญมาก็เลยให้แฟนน้องเอิญอันขับลงมาให้คนนั่นลงมาให้ น้องเอิญกับแฟนน่ะเพิ่นแล้วแล้ว
งามแค่ที่ตรงนี้ละ เออดึงขึ้นแล้ว ดึงได้ป่ะ เออดึงขึ้นแล้วล่ะ
อันผู้นี้นะอายุสิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ย อันมีน้องอยู่สามคน มีน้องอยู่สามคนเลี้ยงน้อง น้องน่ะเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนก็มี อายุสิบเอ็ดปีก็เก่งพอสมควรอยู่ แต่ว่าบ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาดอก
ไม้กระทุกได้เลย
กระตุกผู้